นี่แหละเกมที่เขาบอกว่าจับสัตว์มาเป็นทาสได้นะไหนดูดิมาเล่นดิลองลองดิลองดิลองดิชื่อโลกเนี่ยเราต้องตั้งเป็นชื่อที่มงคลนะฮะ Palworld โอเคเราตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกันอ๋อสร้างตัวละครหน่อยนี่เกม ARK เนี่ย มี pre มีเป็น preset ด้วยนี่มันต้องงี้ดูวะ นี่ เออนี่แหละมันต้องงี้ตรงนี้ทำไมมึงคุ้นๆจังวะไอ อะไรอะในเรื่องไอนักเลงอะไอนักเลงทักอย่างนะเอ้ยมีเสียงด้วย <laughs> ก่อนนี้แหละโอ้โห ขาโคตรใหญ่เลย ให้รู้นะครับว่าผมเนี่ยจะเป็นขาใหญ่ ในเกาะแห่งนี้นะฮะอันนี้คือ Palworld ที่เขาว่ากันนั่นอยู่ก่อนอื่นการที่เราจะจับสัตว์นี่คือเราต้องทำยังไงเนี่ยเขาบอกว่าให้ pick up fallen branch and hit to get some wood อ่ะฮะไปหาให้หาไม้แล้วก็เปิดเมนู เอ ซี เป็นเมนูใช่ไหม Survival Guide อ่ะฮะ กดตัว B เพื่อเปิดเมนู build โอเคอ๋อนี่คือเราสามารถคราฟคราฟของได้นะแต่เราไม่มีไม้โอ้โหนี่คือเกม Palworld ที่เขาว่ากันนั่นเองนะเออ ไม่อยากจะเชื่อว่ากูจะได้มาเล่นเกมนี้และตอนโอ้ยนี่ไม้ และตอนนี้เขาเลิกคิดกันมายังวะเนี่ยไอ้ Palworld ที่เขาว่าเนี่ย เห็นเขาเป็นกระแสกันกูไม่อยากจะเล่นอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาหาเราตามกระแสครับเราเป็นพวกขวางโลกอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชม นะนี่คืออะไรเนี่ย มันเป็นนกเหยี่ยวอะโอเคเอาล็อก fast อ๋อเป็น fast travel อะนะสวัสดีครับพี่กดคุยได้โอ้โหโอ้ยผู้ชมตรงนี้มีไก่ ป๊อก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 ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร อ้าว โอ้ยเราต่อยไก่ เอามาดิไอ้ไก่มาดิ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 เอาไก่ตายแล้วไป บ๊ายบายสภาพตรงนี้มันไม่น่าอยู่เลยเอ้ยตรงนี้มีมีแกะด้วยฮะคุณผู้ชมอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยแมวเออเออแต่มันหนีกูเนี่ย เฮ้ย ฉันไม่ได้จะมาทำร้ายพวกแกนะพวกสัตว์น้อยฉันแค่จะมาหาพวกนายจะอยากให้พวกนายนะมาอยู่บ้านฉันนะรับรองว่าถ้ามาอยู่บ้านฉันเนี่ยพวกนายเนี่ยจะต้องมีชีวิตที่ดีเลยนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องหาที่สร้างบ้านก่อนใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเราจะสร้างบ้านตรงนี้ดีตรงนี้มอนแม่งเยอะดีว่ะแล้วตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยปังเอ้ยสร้างถิ่นฐานตรงนี้แหละอ่ะ เดี๋ยวก็ craft ตัว craft ก่อนเลยเฮ้ย <laughs> ปอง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  ปองปองโอเค อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะ มันโยนอะ What the fuck อ้าวอ๋อนั่นคือโปเกบอลเหรอที่เขาเอาไว้จับนะนะเดี๋ยวเราต้อง craft เป็น pickaxe ก่อนนะสิ่งจำเป็นสำหรับการเอาชีวิตรอดนะเกมเอาชีวิตรอดคือทุกเกมมันต้อง craft pickaxe อยู่แล้วใช่ไหมมึงหาเรื่องเหรอ มึงจะเอาไหมวะ ฮะ มึงยังไงวะมึงเนี่ยฮะไก่เวสองเนี่ยทุบแม่งทุบแม่งมาดิมึงจะแม่งมาดิ ตายมึงอะตายตายโอ้เนี่ยเราครับเออ pickaxe มาแล้วนะเดี๋ยวขอ craft ก่อนแล้วกัน ผมต้องมาตอกเองอีกแล้วมึงทำอะไรตรงนั้นน่ะโต๊ะอยู่ตรงนู้นพี่ <laughs> ดูที่เรา craft อะไรได้อีกบ้างอ๋อเรา craft ไอ้พาวอะไรนี้ได้นะไอ้นี่เหมือนจะเป็นโปเกบอลโอเคมาเราต้องหา หาไอ้นี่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 เคยเห็นเคยเห็นคนอื่นเล่นอยู่คือไอ้นี่สามารถเอามามาขุดเอามาทำเป็นโปเกบอลได้นะคุณผู้ชม เออนี่ไง ได้เป็น Paldium Fragment นะฮะคุณผู้ชม เป็นสิ่งที่ให้เราเอามา craft เป็นโปเกบอลนั่นเอง อ่าจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ ไอ้ตัวนี้นี่มันจะทำร้ายเราไหมเนี่ย ดูหน้าไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรนะแต่ตัวมึงก็ไม่น่าไว้ใจเลยจริงๆอ่ะอ่าวิ่งวิ่งหนีอ่ะ เฮ้ยวิ่งหนีแบบนี้ก็เรียบร้อยดิไอ้แมวมานี่ อ๋อนี่ไงเป็นโอกาสจับใช่ปะนี่จับแม่งเลย เฮ้ย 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 โอเค เราได้มาเป็นน้องแมวแล้วแล้วกดตัว E ปลาใช่ไหม มาน้องแมวแมวมึงวิ่งไปไหนเนี่ยแมวมานี่ มานี่มึง เฮ้ยมึงเป็นสัตว์เลี้ยงกูจริงไหมเนี่ยมานี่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 มึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนมานี่มานี่มานี่ มึงจะวิ่งไปไหนวะมันกลัวผมหรือไงวะ มันไปไหนมันมาวะ เฮ้ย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 แล้วมึงไปตีก็ทำไมนี่ เอาเอาเลยสู้ลูกจัดการมาจัดการมันเร็วเร็วเร็วสู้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 เอามึงห้าวเออมึงทำร้ายแมวกู เฮ้ยแมวมันห้าวว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมึงกลับมานี่ดิ เฮ้ยชอบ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 แมวแมวแมวเฮ้ยแมวแบบนี้นะเหมาะเหมาะสำหรับการเป็นสัตว์เลี้ยงของผมจริงๆนะฮะคุณผู้ชมนี่เราต้องการไอ้ตัวที่มันห้าวแบบนี้ดิ <laughs> ได้ใช้งานง่ายหน่อยพวกนี้นี่ อยู่ตรงนี้แล้วมึงอ่ะ อ่า ไปแมวออกมาดิมันจะสร้างหน่อยมันจะสร้างหน่อยเออต้องงี้ดิ นี่แหละคุณผู้ชมโรงงานโรงงานทาสสัตว์เลี้ยงกูเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาอ่ามีความสุขได้เราน่ะอะไร ไปมึงไปขุดไม้ไป เออมันต้องงี้ดิวะนี่แหละโรงงานกู มันต้องงี้ผมคิดถึงอ่ะตอนเนี้ยตอนนี้มันยังเป็นยังเป็นที่โล่งๆอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับรอดู part ต่อๆไปดิมันจะกลายเป็นโรงงานนรกแน่นอนนะคุณผู้ชม <laughs> เสร็จกูแน่แมวไม่ชอบใช้พลังกายเลยอ่ะอุ้ย คือแบบอืมมีสัตว์เลี้ยงอยู่อ่ะนี่ไงก็มันขุดให้นะโอ้ขอบคุณจ้ามาเดี๋ยวกูไปหาสมาชิกเพิ่มไปน้องแป๊บหนึ่งมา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 นี่มานี่มาเลยมาเลยมาเลยเออต่อไปต่อไปขอบคุณจ้าไปไปขุดหินต่อไปเราอ่ะเออมันต้องงี้ต้องน่ารักงี้ดิ ค่อยคุยกันง่ายหน่อย เป่าไม้เป่าไม้ไอ้ไก่มานี่ไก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 ่มันมีสีขาสีตีนเดินมาตายมึงมานี่มาอยู่นี่มึงต้องเข้าสู่โรงงานกูไอ้เหี้ยมานี่ อืมอืม มึงด้วยตัวหนึ่งมานี่ มึงจะไปไหน มานี่ โมโหเออโมโหเออโมโหโมโหจับเลยโมโหจับเลยไก่ เฮ้ยมึงขุดอยู่ปีนึงแล้วมึงยังไม่ขุดยังขุดไม่เสร็จอีกเหรอโอ้โหได้ของเพียบเลยฮะคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว fluffy shield หมายความว่าไง อ๋อ <laughs> อ๋อนี่คือยกมาเป็นโล่เนี่ย Build wooden chest โอเค wooden chest เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกัน ขอ craft เป็น stone axe อะ มานี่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  ไอ้ไก่มึงอย่าขี้เกียจดิไอ้ไก่ วิ่งมั่วเลยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยประโยชน์มึงมีมั่งไหมเนี่ย หรือว่ามึงได้แค่เป็นได้แค่โล่วะ เฮ้ยไก่มึงขี้เกียจจังวะ เฮ้ย มึงไม่ทำอะไรเลยอะเนี่ยชีวิตนี้เนี่ยมึงมองกูเดี๋ยวมึงมึงเป็นทาสภาษาอะไรวะ มาทำมาทำมาทำ โอ้โหนี่กูต้องทำผัดผัดผัดเองเลยโอ้ยเย้ ไอเนรคุณแผ่นดิน กูไม่น่าจับมึงมาเลยไอ้เหี้ย มึงได้แค่วิ่งอ่ะมันทำได้แค่วิ่งอ่ะไอ้ไก่ขี้เกียจเอ้ย วางตรงนี้กัน คือ มึงไม่คิดจะมาช่วยกูจริงเหรอ เออแล้วมึงดูน้องแมวเนี่ยมึงดูแมวเนี่ยมึงก็ยืนดูหน้าโง่อยู่แมวมาช่วยเนี่ยไอ้ควาย ถึงเวลามึงมาส่งงานกันบ้างแล้วแหละมามึงทำอะไรได้บ้างเนี่ย เออมามามามึงดูดิโอ้ยหนาวหนาวฮะคุณผู้ชม อ้าวหลับอีกโอ้โห เจริญแล้วไม่มีตัวไหนที่แบบ มีประโยชน์เลยอะ ยกเว้นน้องแมวน้องแมวน่ารัก น้องแมวแกช่วยทำทำงานเนี่ย มีไอ้เหี้ยแกะเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไก่เนี่ยไม่ไม่ทำอะไรเลย โอเคนี่คือบ้านของเราฮะคุณผู้ชม แล้วก็เราก็จะสร้างเป็น roof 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 นี่ไง อ่ะนอนได้ยังทีนี้อ่ะนอนได้แล้วแค่มีหลังคาอันเดียวคือมันก็นอนได้แล้ววะ <laughs> โอเค ตื่นขึ้นมา ส่งงานหน่อยเว้ยพวกมึงอ่ะส่งงานหน่อย อ๋อนี่ไงน้องแกะน้องแกะมาช่วยขนหินแล้วก็เอามาใส่ในกล่องใช่ไหม สุดยอดสุดยอดมีประโยชน์น้องมีประโยชน์มีประโยชน์ไอ้เหี้ยนี่ตัวเดียวเลยมึงทำเหี้ยอะไรมั่งเนี่ยถามจริงขอลองไปจับตัวอื่นบ้างนะฮะคุณผู้ชมหาดูตัวที่แบบเราไม่เคยเห็นตรงนี้บ้างดิ เผื่อแบบจะมีตัวที่มันตัดไม้ได้นะคุณผู้ชม สวัสดีจ้า เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยไปไหน อีซัปเปอร์อยากได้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  อยากได้อยากได้อยากได้ตัวนี้ สวย นี่เลยน้องน้องอีวุย นี่ไง ได้ไหม สวย yes sir ไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์ เอ่อต้อง build feed box แล้วก็ build straw pole bed โอเค เราทำ quest นี้เสร็จก่อน มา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 ช่วยหน่อยเด้อ โอเคนี่ไง อ๋อน้องมาช่วยเป่าไฟอะมาช่วยทำกับข้าวนี่ไงกูมีเชฟและเชฟประจำตัว สุดยอด มาคราวนี้เราจะ craft เป็น feed box นะ ที่ให้อาหารพวก เด็กน้อยเราจะอ่าให้มึงตรงนี้กันมากินกันตรงนี้ ไปไปไปทำงานกันต่อพวกนายอะ ตรงนี้เดี๋ยวมันต้องส่งงานแบบนี้ด้วย ขอบคุณจ้า Build straw pole bed อ่ะฮะต้องทับครับเตียงอ่ะ อืมตรงนี้ดิ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเร็ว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 มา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 ทุกคนส่งงานกันหน่อยเร็ว มาเร็วมาช่วยงานหน่อย ปึ๊บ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 มากุดมามาก็ก็ก็แป๊บแป๊บแป๊บ เออ นี่ดิโรงงานเรามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะคุณผู้ชม สุดยอด มา อัปเกรดเบสกัน นี่ตรงนี้ดิวะ แล้วก็เราก็ใส่เป็นน้องแมวตรงนี้ไปโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกม Palworld ใน part นี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็โครงการ อ่าโครงการเอ่อโรงงานนรกของเรานะฮะคุณผู้ชมครับก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราก็จับน้องแกะเนี่ยน้องแกะเนี่ยขยันขยันเนี่ยขยันเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยชอบชอบโรงงานโรงงานพี่ชอบแบบเนี้ยเดี๋ยวตบเงินเดือนให้ดีๆเลยนะจ๊ะโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ part หน้าจะเป็นยังไงก็ติดตามรอไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ